ดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยนะมีคนมาบอกผมว่าจะเอาพรรคร่วมรัฐบาลออกบางพรรคแล้วนี่แหละ
อ่า
เออไอเนี่ยถือว่าวงในจริง
ไอ้นี่มันเกิดไปแล้ว
เกิดไปแล้วคุณจะพูดอะไรก็ได้นั่นก็เข้าใจว่า ทีมสตาฟฝ่ายเสหรือฝ่ายระบบทีมข่าวกรองของเขาอะค่อนข้างเนียบในเรื่องการให้ข้อมูลให้คุณเซนว่าวันนี้
อืม
ท่านครับสมเด็จควรจะพูดอะไรบ้างเอามาปล่อยอะไรบ้างนะครับก็คือแน่นอนเขารู้อยู่แล้วว่าแล้วทิศทางที่บอกอีกสามเดือนจะเปลี่ยนนายกเขาก็ต้องอ่านว่ากระบวนการที่จะนำไปสู่การตรวจสอบนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเดือนนี้เดือนหน้าจะมีอะไรบ้าง
ที่สื่อเราออกกันทุกวันนี่แหละ
นั่นแหละผมคิดว่าเนี่ยเขาเขาคือลงทะเบียนเนี่ยวิชานี้ก็คือโอเคให้ซีได้คือผ่านนะครับอันนี้ก็เคยมองว่าโอเคก็ก็พยายามจะเขย่าในเรื่องนี้รายวันแล้วผมคิดว่าท้ายสุดเนี่ยเขาต้องมีทีเด็ดมากกว่านี้
ทีเด็ดเหรอ
นะครับหมายความว่าคลิปหรือเสียงอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ทำไว้เพียงเพียงเท่านี้
เออ ค่ะ
นะครับแล้วก็คงว่าไอ้ที่บอกหลายคนบอกว่ามันไม่ว้าวเลยคือรอให้มีการต่อรองรอดูท่าทีเพราะว่าดูจาก แปดเก้า ข้อที่ประกาศเออบางข้อเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเรื่องอาการป่วยคุณทักษิณเนี่ยเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยแค่เป็นคนไปเยี่ยมแล้วมันยืนยันยืนยันในความเชื่อให้คนเชื่อมากยิ่งขึ้น
เออ
นะครับอันนี้แต่เราก็ไม่ว่าอะไรละคือว่าเราคิดว่ามันควรจะมีอะไรใหม่มากกว่าที่เป็นอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าสิ่งที่คุณเซนกำลังจะทำเนี่ยแน่นอนว่า
ค่ะ
เขาพยายามจะทำในเกมของเรื่องชาตินิยม
อืม
step ถัดมาเนี่ยเพราะว่าดูแล้วว่าลูกชายเนี่ยเอาไม่อยู่เรื่องบารมีเพราะครม.กว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็คือคนที่รับใช้พ่ออยู่
อ่า
นะครับดังนั้นการแต่งชุดทหารการที่ไปตรวจเยี่ยมอะไรต่างๆเนี่ยก็แสดงว่าให้เห็นว่าเพื่อนำไปสู่การสร้างแนวคิดชาตินิยมการปลุกระดมเพราะสิ่งหนึ่งที่จะวางการเมืองอำนาจบารมีให้กับลูกชายยาวๆเนี่ย
ค่ะ
การอะไรประกาศชัยชนะในเหลือว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กว่าในอดีตอย่างสยามเนี่ยอย่างไทยเนี่ยว่ากัมพูชาคแมรเนี่ยนะครับมีความยิ่งใหญ่ในจักรในจักรวรรดิที่ก็พยายามสถาปนาความยิ่งใหญ่ตรงนี้มาให้ได้นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นความเชื่อเพราะอย่าลืมว่าความสำเร็จของตระกูลฮุนเนี่ยคือการกุมบังเหียนทุกองคาพยพในโครงสร้างรัฐปัจจุบันนะครับทั้งกรมชนไอโฆษณาชวนเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยคนที่เกิดมาจนถึงอายุ
อืม ค่ะ
สี่สิบ กลางๆเนี่ยเติบโตมาจากการที่รับข้อมูลข่าวสารด้านเดียว one way communication
อืม
ใช่ไหมครับนั่นก็จะไม่รู้อย่างอื่นเลยว่า ข้อมูลด้านอื่นๆจากนอกประเทศเป็นยังไง
ค่ะ โอเค
ดังนั้นฮุนเซนก็ให้ข้อมูลและครอบครัวให้ข้อมูลมาตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่เขามั่นใจว่าเขาสามารถปลุกระดมเขาควบคุมได้เนี่ยอันนี้เขาถึงประสบความสำเร็จหลังจากนั้นเขาจะไปฟาดจะไปวีนกับใครเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาคิดว่าทำได้ตามใจชอบ
อ่า ประเด็นหนึ่งจากอาจารย์วันวิชิตที่น่าสนใจนะคะพี่ตู่อาจารย์วันวิชิตบอกว่าเนี่ยเขาต้องมีข่าวกรองในการที่จะได้ข้อมูลให้ข้อมูลอะไรจากเขาในประเทศไทยพี่ตู่บอกว่าเล่าให้เมย์ฟังบอกว่าจริงๆเขามีหน่วยข่าวกรองที่ดีมากเหรอฮะ
คือขณะที่ผมนั่งร่วมโต๊ะ คุณทักษิณก็นั่งด้วยสมเด็จฮุนเซนก็นั่งด้วยเนี่ย ยกเรื่องการข่าวในประเทศไทยเนี่ยผมก็มองหน้าคุณทักษิณเลิกลักกันอยู่ ว่าหลายเรื่องเนี่ยนะครับมันชัดมาก
อืม
นะครับบางเรื่องเราเองก็แค่ระแคะระคาย แต่ว่าพอเขาหยิบมาเป็นประเด็น คือผมก็เข้าใจว่าสถานทูตยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับน่าจะต้องทำภารกิจนี้แทบทุกชาติคือเรื่องการข่าวของในในแต่ละชาตินั้นๆที่สำคัญคือเรื่องการการสังเคราะห์ข่าว
ค่ะ
และต้องเข้าใจว่าเนี่ยนะครับการผ่านเรื่องราวของเขาเนี่ยเขาเป็นเป็นมืออภิปรายเป็นมือปราศัยตัวยงนะในขณะที่กำลังเป็นหนุ่มๆเนี่ยช่วงเป็นนายกใหม่ๆแล้วเขาจะนะครับหาช่องผิดพลาดเนี่ยนะครับเขาต้องป้องกันทุกกรณี
อืม
เช่นเนี่ยนะครับเขาเป็นเนี่ยนะครับเป็นตอนเป็นนายกรัฐมนตรีมีกำลังของตัวเองวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
อืมอืมอืม
อืมกองกำลังพิทักษ์
นะครับ และและก็มีตัวกองทัพ เพราะฉะนั้นเหตุที่เขามีกำลังของตัวเองผมเคยถามเขานะ ว่าคิดยังไง นะครับเขาก็ตอบผมเวลานั้นว่า เขาเนี่ยนะครับถูกรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยในรัฐบาลเขาเนี่ย ชวนไปกินข้าวที่บ้านหลังจากนั้นก็จับตัวเขาวางแผนยึดอำนาจ เขาก็รู้ตลอดว่านะครับเขาจำเป็นจะต้องมีกำลังของตัวเองและเขาไม่ประมาทเลย
อืมอืม
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็คือครั้งเดียวไม่ประมาท
ค่ะ
มีครั้งหนึ่ง นะครับเลือกตั้งนายกอบตนะครับก็ถ้าเทียบเท่าประเทศไทยเนี่ย และปรากฏว่าชนะเกือบทั้งประเทศมีแพ้อยู่สิบห้าอบตกลายเป็นเรื่องใหญ่เขาเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นในประเทศไทยโอ้เท่านี้เล็กน้อยนะเหมือนกับการมองสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
ซึ่งไม่กี่คนนะครับน้อยมากถ้าเรามองแบบนักการเมืองในไทยอาจจะประมาทเลินเล่อเลยแต่ไม่ใช่เขานะเขารู้ว่าเล็กเนี่ยถ้าพังพังทีเดียวนะ
อืม
นะครับเพราะอารมณ์ของคนกัมพูชาเนี่ย นะครับมันเรื่องเดียวที่สามารถคุมจิตได้
อืม
คือเรื่องชาตินิยม
ชาตินิยม
นะครับมันมันเหมือนคำที่ต้องมนนะครับเรื่องอื่นๆนั้นไม่สามารถตรึงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เขาต้องรักษากระแสชาตินิยม ให้สูงที่สุด
อืม
นะครับและบังเอิญฝ่ายเราน่าจะไปเบี้ยวอะไรกับเขาเนี่ย
ก็เลยเป็นปัญหาที่เกิด
ก็เลยเปิดประตูเลยเขาอยากจะใช้อยู่แล้วแต่บางทีอึกอักอึกอักอึกอัก
เออ ไม่รู้จะเอาประเด็นอะไร
อ่าอ่าพอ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 เข้าทางเลยทีนี้
เออ ค่ะเนี่ยแหละเสนงคะคือช่วงหนึ่งวันนี้สมเด็จฮุนเซนพูดว่าเป็นเพราะว่าสาเหตุก็คือว่าก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยโทรไปคุยกับทางด้านของสมเด็จฮุนเซนแล้วหลังจากนั้นมีการปรับกำลังใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยทั้งคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งนายกรัฐมนตรีไทยได้มีการโทรศัพท์มาขอบคุณแต่พอมาออกข่าวกลายเป็นว่าพูดว่ามีการถอนกำลังทหารเขาก็เลยโกรธมันคือการหลอกลวงให้เขาปรับกำลังทหารเขาก็เลยต้องมาอัดเสียงนายกรัฐมนตรีในวันที่สิบห้ามิถุนายนแล้วเปิดเผยฟังดูเรื่องนี้
ก็นี่เรื่องเรื่องชาตินิยมอ่ะเขาเขาแพ้ไม่ได้พูดง่ายๆอันเดียอย่างท่าน
ครับ
เออ
<laughs> คุณจตุพรพูดไงสิบห้าที่จับไม่รู้กี่ร้อยที่นะยังกลัวเลย
เออ
ดังนั้นนิดเดียวกันนะเขาเลยมาพูดว่าเป็นปรับกำลังนะไม่ได้ถอย
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยก็คือต้องให้ขยับ
อืม
เขาก็ปรับกำลังว่าตรงนี้มันเยอะก็ขยับมาตรงนี้แล้วก็จบซึ่งเราก็ตามน้ำได้นะครับแต่ว่าเราต้องใช้คำว่าถอยเพราะว่า
อืม
เราต้องบอกว่าเขาลุกลานเรา
อืม ค่ะ
แต่จริงๆจริงๆเราต้องพูดเรื่องว่าเขาลุกลานเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังไม่ได้พูดนะเดี๋ยวคงจะเปลี่ยนแล้วล่ะแนวคิดเปลี่ยนหมดแล้วตอนนี้เพราะว่าโดนโดนปล่อยคลิปหลอกโดนเล่นมาแล้วโอเคสบายใจแล้วทีนี้สิ่งที่เขาพยายามที่จะ
โดนเล่น
รักษา เป้าหมายหรือว่าการขับเคลื่อนทางการเมืองเขาเนี่ยคือให้คนกัมพูชาอยู่เขาตลอดเวลา
อืม
อืม
ตลอดเวลาทุกเรื่องแล้วเขาต้องยิ่งใหญ่เขาต้องสู้ได้อะไรต่างๆแล้วเขาผมถามว่าในเรื่องของพลังอำนาจของชาติเนี่ยนะคุณทางตระกูลฮุนพูดง่ายๆเขาจะรู้แต่เรื่องการทหารเพราะคุณมาไหนก็เป็นทหาร
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ทางท่านฮุนเซนก็เป็นทหารดังนั้นกิ่งกิ่งอื่นเขาไม่รู้เขาเล่นเป็นกิ่งเดียว ดังนั้นเขาเล่นเต็มที่เลยเรื่องการทหารเขาต้องไม่แพ้ขยับไม่ได้ถอยไม่ได้อะไรต้องว่านไป
อืม อืม
แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยที่มันจะเป็นเหตุก็อย่างที่คุณจตุพรว่าก็คือต้องมีอะไรขัดแย้งกันขอและไม่ให้พูดง่ายๆช่วยมาตั้งขนาดนี้นะแล้วผมขอเรื่องเดียวไม่ได้หรือไงซึ่งเราไม่รู้เรื่องอะไรไง
อืม ค่ะ
อาจจะเรื่อง Entertainment Complex นะแต่ผมยังไม่เชื่อเพราะว่าเขาต้องพูดออกมาสักคำสิเรื่อง Entertainment Complex
อืม
แต่ผมว่าน่าจะมีอื่นอีกอะไรสักอย่างที่มันให้เราไม่ยอม
คือ เหมือนเหมือนตกลงกันแล้วไปเบี้ยวกัน
ใช่อันนี้เรื่องใหญ่
แต่มันต้องเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรที่ทำให้เขาเป็นได้ขนาด
เรายังไม่รู้ไงแต่อีกสักพักก็เดี๋ยวก็แพลมออกมา
คือ คือถ้าฮุนเซนลงทะเบียนเรียนรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองไทย ในสถานการณ์นี้นะ
อืม
ผมว่าน่าจะมีเหนือไปกว่านี้
เรื่องอื่นใช่ไหมคะ
นี่นี่ไงจึงไปเล่าเรื่องว่าเอากระทรวงมหาดไทยคืนจากคุณอนุทินไง
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยครับยกหูตลอดอยู่แล้ว
อ่า
นะครับก็คือหมายความว่านี่ไง
คุยกันอยู่แล้ว
ว่าที่มันเป็นปัญหาเนี่ย
อืมอืมอืม
เออ
ที่ Entertainment Complex ไอ้บ่อนคาสิโนไอ้การพนันออนไลน์ที่มันทำไม่ได้เนี่ย
อ่า
เนี่ยเพราะทางเนี้ยเพราะมหาดไทยเนี่ยแต่ตอนนี้เอาคืนมาได้แล้ว
เลยขอ
เออ
เออ
เปลี่ยนขอเปลี่ยนซะ
ไอ้ เพื่อเพื่อจะบอกความคืบหน้าไง
เอ๊ะแต่
อ่า
แต่มีตอนหนึ่งที่ทางด้านของสมเด็จฮุนเซนพูดเอาไว้ในคลิปนี้ก็คือบอกว่าผมเคยเตือนนะว่าถ้าคุณไปปลดเขาระวังว่าเขาจะมาปลดคุณกลับเหมือนกันไอ้เนี่ยคืออะไร
คือเขาผมนี่นั่งผมยกตัวอย่าง
อืม
ว่า อย่ายุบสภานะตอนตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะบอกคุณทักษิณ เพราะว่าถ้ายุบสภาเนี่ยอำนาจจะไม่เหลือ
อืม
และก็จะแพ้ตามลำดับ
ค่ะ
นี่ สมเด็จฮุนเซนบอกคุณทักษิณ แต่ปรากฏว่าคุณทักษิณไม่เชื่อนี่
อ่า
ก็มาตัดสินใจจะยุบสภา ผมนี่นั่งอยู่ด้วยเนี่ยผมก็ยังยังเนี่ยครับตอนที่คุณทักษิณกำลังจะยุบผมก็เลยโทรไปถามว่า ทางคุณสุเทพจะหยุดไหมพรรคประชาธิปัตย์จะลงเลือกตั้งหรือเปล่าคุณทักษิณว่าอย่างไรคุณสุเทพก็หยุดพรรคประชาธิปัตย์ก็ลง ท้ายที่สุดผิดทุกข้อ
อืม
ที่ทีนี้ผมก็บอกว่าไอ้ที่สมเด็จฮุนเซนเขาเตือนต่อหน้าเนี่ยเขาเขาพูดถูก
ไม่แต่
คุณทักษิณตัดสินใจผิด นี่ผมยกตัวอย่างว่าในกรณีการเมืองในประเทศไทยแม้การอ่านเนี่ย
เขาจะอ่านขาด
อ่านขาด
ขาด
แล้วเหนือกว่าเยอะ
ไม่แต่ที่จะถามเนี่ยคือถ้าแสดงว่าคุณทักษิณปรึกษาเรื่องการจะทำอะไรกับการเมืองเนี่ยกับสมเด็จฮุนเซนด้วยเหรอคะ
เขาผมเข้าใจว่าเรื่องคาสิโนเนี่ย นะครับ Entertainment Complex เนี่ย คงจะมีการคุยกันตลอด
อืม
มิฉะนั้นตัวคุณอนุทินเนี่ยจะถูกหยิบยกเรื่องการจะปลดจากตำแหน่งได้ยังไง
เออ
ถ้ามันไม่มีเรื่องนี้อยู่อ่ะ
เป็นตัวขวางก็ว่างั้น
อ่าอันนี้ที่ทำไม่ได้เนี่ยเพราะ
รัฐมนตรีมหาดไทย
อ่านี่นี่กลัวเป็นปัญหานี่ตอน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 นี้เปลี่ยนได้แล้วนี่
อืม
ดึงมาเลย
อืม
เขาก็เลยไปเล่าไงเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณปลดเขาก็จะปลดคุณได้
แล้วพอได้
อืม
เพราะเขาสนิทเจ้าหูคุยกัน
อืม
แล้วรัฐมนตรีไทยเนี่ยเรื่องการพนันมันอยู่ด้วยกันกับมหาดไทย
อ่า
มันจะโฟลว์ได้ทั้งทั้งประเทศเลย
อ่า
อืม
จะทำยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ไงถึงต้องแย่งกันเขาเขามองเกมนี้ออก
อ่า อ่านายกมหาดไทยดีอี
นี่พูดอย่างนี้นะเมื่อวานพี่หนูอนุทินมารายการคนดังนั่งเคลียร์ของเราก็พูดประเด็นนี้แหละว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยไม่ได้ผลักดันอะไรเขาเลยต้องเปลี่ยนต้องเลยต้องยึดคืนหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของพนันออนไลน์เรื่องของกฎหมาย
อืม
เก้าสิบเก้า ปีที่ให้ต่างชาติครอบครองที่ดินเรื่องของ
ครับ
Entertainment Complex ก็อาจจะเป็นอีกแค่ประเด็นหนึ่งเท่านั้นมีหลายเรื่องมากมาย
คือคือตัว Entertainment Complex มันตัวฉากหน้า
อืม
คือไอ้บอลคาสิโนมันคือเจ้ามือของออนไลน์
อืมตัวออนไลน์
อืม
นะครับ
ออนไลน์เนี่ยตัวสำคัญ
ตัวเพื่อสูบเงินเข้าคาสิโน
ใช่
มาสูบเงินจากคนไทยอ่ะ
ตัวคนเข้าไปเล่นไม่ได้เท่าไหร่หรอก
ครับ
อืม
ออนไลน์ทั่วโลก
ที่เหลือก็ไว้ฟอกเอา
เออ
ผมผมมองอย่างนี้ผมพอประเมินได้แล้วเห็นสองประเด็นละประเด็นแรกเนี่ยด้วย
ขออนุญาตให้อาจารย์ประเมินเบรกหน้าได้ไหมคะเดี๋ยวขอพักแป๊บเดียวแป๊บเดียวกำลังแบบต่อเนื่องเลยช่วงหน้าเดี๋ยวมาอาจารย์วันวิชิตจะประเมินต่อแล้วก็จริงๆวันนี้สิ่งหนึ่งที่สมเด็จฮุนเซนพูดก็คือเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนต่างชาติแล้วก็ไทยจะมีการปราบปรามเรื่องนี้เขาบอกว่าจริงๆไทยนั่นแหละเป็นสนามบินสุวรรณภูมิที่ให้คนเนี่ยที่เข้าไปหลอกลวงเป็นอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปกัมพูชาไทยต่างหากเอาช่วงหน้าค่ะ
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับมา ครับ
แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
น้ำพริกปากท้อง
อร่อยถึงใจกินกับอะไรก็ฟิน
กินกับอะไรก็ฟิน